ีอาการเรื่องข้อเข่ามันเป็นมาอย่างไงครับมันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากถ้ามันข้อเข่าไม่มีเลยหมอก็ให้ยาข้อเข่าเสื่อมค่ะข้อเข่าเสื่อมหมอให้ยาแล้วก็ยาหมอให้ยาแล้วดีขึ้นไหมฮะก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วก็เลยวันที่9ตุลาคมปีปลายปีห้าสองอารห้าสามอะ ป่าปีที่แล้วปิดปากเกลียนเลยก็ลูกบอกได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่คลองสี่ลำลูกกาคลองสี่ครับแล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่หนูเปิดดูตัวละทัด์ว่าถูกแล้วสวย่แม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่าอ๋อฮะเกี่ยวกับข้อเก่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่งเสร็จแล้วกลับบ้านกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทานสองมิตรครับ ทานไปเจ็ดวันบอกลูกสาวก่อนนอนสองเมตรก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารกสองเมตรแต่ทานไปได้เจ็ดวันบอกลูกสาวคนที่นั่งลูกแม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเออเจอยาวิเศษแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้ขึ้นไม่ได้นั่งยองยองก็ไม่ได้เดินได้ไหมฮะ ไปวัดนั่งเข้ายี่นั่งไม่ได้นั่งนั่งนั่งปัะบเพียบไม่ได้นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้คเดี๋ยวนี้นั่งกุ๊กคอกราบละเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนนั่นันทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เดินจะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบ่เงี้ยเจ็ดสิบสาม เดินไม่เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจําได้ไหมครัประมาณไม่ไม่ถึงปีหรักลูกประมาณปีนี่ฮะเจ็ดสิบกว่าก็ก็เริ่มตน้ตนๆก็เริ่มไม่คล่องแล้วนะคะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไปเตะบอลได้เลยแล้วอ,อ,อนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมยฮะ เออใจเย็นเฮะใจเย็นเฮะเ,เดียเด๋ยวล้มไปเไดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวจะท้าเต้นลำโอ้ใจเดยวก่นเน่ยไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่ายายไม่เคยเป็นเลยไม่มเจ็บไม่ปวดไห<ม>่ไปวดเลยเหรอฮะยกขออนญาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะนี่ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับว่าทำได้นะฮะ<ช>ขอบคุณครับดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย